เข้าลึกนะครับให้ตรงนี้ครับ
รวมแก๊งนางฟ้าครับ อ๋อ
เดี๋ยวนะ
อืม
เดี๋ยวนะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เออ ฉันไม่ติดบังเขาว่าพี่อะ
ได้อย่างนี้ได้ครับ
พี่แซมมันจะตกนะมัน
ได้อยู่เนาะ
พร้อมครับก็สี่ครับ 3 2 1
อืม อันนี้คือชีวิตจริงนะครับพี่น้องนี่
ไปเพราะต้องตี
Action
สวยสวยบอแม่สวยบอสวยแม่
สวย สวยแม่
เอาข้อก่อนหลา
สวย อุ้ยแม่น่ะก็สวยสวย สวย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 แฮง
สวยมาก
สวยปะนี่
สวย
ดูนาฬิกาเลยครับ
สะกดจิตเวอร์ เอามาสายแล้วนี่มาแม่เจ๊ถ่าเขาละบอ
อุ้ยไปไม่ได้
ไปเร็วเร็วเร็ว เก็บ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 
เก็บ
โอเคครับ เอาตรงไหนนะพี่มิว
ที่บาทอีมานะ มานะ
แต่งแซ่บๆก็หมด
มานะคิดว่าอันนี้เป็นกระจกนะ
ระวังระวัง
เดี๋ยวอันนี้มึงมาก่อนมึงคิดว่าอันนี้เป็นกระจกอะไร ปึ๊บแล้วมันก็
ไม่ใช่เขายางเลาะบ้านอยู่
มัน จูบ
ต้องแบบนั้นละแม่
หน้ามันสวยเลย
มา เปิดไฟไหม
เราจะพ้น
พี่แจ๊คครับ กล้อง speed ครับ3 2 1 Action
จูบกระจก จูบเนี่ยบอ
พี่มะนะ คือพันหยังหนอ
โอเคได้
โอเคครับ
อ่ะแต่ละคนให้พีคเนี่ยเพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะได้ไปตัดสลับมาด้วย
นี่ล่ะเข้ามาอีพีกับซื้อดง
เอาตรงนี้นะครับ
ทำเหมือนกันนะพี่
ครับเหมือนกัน
ได้เกิดแล้วงานนี้
นี่ก็ทำ
พี่อย่าบังแสง
ขายความหูดังขึงค่ะ เออใช่ใช่กระพือดังกระพือดัง
ตรงนี้เลยครับ ตรงนี้เลย
ถ้าใครเขียนก็กระพือดังมาเออ
ตรงเรียนเลยครับ
เอาอะไร
ต้อง
ตรงเรียน
เหรอพี่
เนี่ยอันนี้คือกระจก
สมมติว่าในกระจก
โอเค
กล้อง speed ครับ3 2 1 Action
พี่ว่าภาษาเดียว เดี๋ยวพี่ว่าภาษาเดียว
ให้มันครับให้ลูก
กระพือดัง
เอาเป็นชุดนักร้องบ่หรือชุดนี้
โอเคครับ
สวย บ่เบิ่งตัว MV เพลงนี้ ฟังแต่เพลง
บ่กล้าเบิ่งวะ
บ่กล้าเบิ่ง
โบกล้าเบิ่งคือกัน
ไปทางผิดไปทางผิด
เออใครสวยนะนี่ ใครสวยนี่ใครสวยเบาๆเนี่ย
เราจะไปเดินกลางบ้านตรงไหน
กล้อง speed ครับ3 2 1
นี่แหละเนี่ย
Action
อ๋อฮะแล้วร้านค้าก็ได้ เดินไม่ต้องใส่รองเท้าก็ได้นะเอาแต่หน้าเนาะ
ไม่ ใส่รองเท้าแต่มัน
โอเคครับได้แล้วครับ อ่ะตอนนี้ครับ
2 1 2 1ขอแบบท่าแบบเท่ๆ
อะไรเนาะไปเตะๆนะ
เออนี่ขอแบบสาวๆ เออหนึ่งสองอีกหนึ่งสอง
เออ นะ
เออหนึ่งสอง หนึ่งสองเอออีกหนึ่งสอง
อ่ะคือนกหน่อยแท้
หนึ่งสองนกน้อย
<laughs>
หนึ่งสองเออหนึ่งสอง
นี่ใช่ไหม เออ
เออหนึ่งสอง
อ่ะพี่
เออน่ารักอ่ะ
โอเค
โอ้ชีวิต
โหชีวิต
พี่เอาเจมิงมาใส่ไปขี่รถค่ะ
เมียง
ไปขี่รถไม่เล่าไป
ไปขี่รถไหม
เมียง
เด็กๆไปขี่รถมาเอาน้ำออกเลยนะคิมเอาน้ำออก
เอารถ ขับรถมาอย่าง
เข้ากล้องลูก
ขี่มอไซค์มา
ขี่มอเตอร์ไซค์มา ซาเล้งซาเล้ง เออ โอ้ยจนเหงื่อออกคุณอ่ะ
แล้วสูอีหลี
เอาน้ำออกก่อนนะลูกเอาน้ำออกไว้ท้ายรถเขาก่อน
โอ้แต่ละกีซาเล้งว่าจะอบตกับสู่ชีวิตทางเรา
ขอบ่ท่านขอบ่เคยเบิ่งแล้วจะเถื่อเด้
จริงค่ะโอ้ยขีดเล่าดังค่อยมากเล่าอัน
บ่
ฝ
ฝนจะตก ยังตกอ่ะ
ส่งค่ะ
ก็ได้คิดผ่อนดนตรี ก็ทำไปเล่าแบบว่า
เป็นไงเกาะ
เซลบนได้นะ
เออ
ต้องเล่าด้วยกัน หมาอยู่นะ
เออ
พี่กระซื้อดง
เออมันจะเดี๋ยวผมมันจะใส่
เดี๋ยวผมมาจะใส่
แมทมากเลยอะกับเสื้อ
ไม่ได้เห็นคิวให้
พี่เอฟ ผมในรังอีปู
อีสุดเขียวมันเป็นงูเลยงูเหลี่ยมงูอะไรก็เขียวห้างใหม่
อันอีเอก สร้างมาแล้วคอมเมนต์มา สร้างละกันละน้อยกระสิน
แกนบายตรงโค้งนี่เลยพี่
เจมิงแล้วหุ่นเซ็กซี่
เจมิงแล้วสิโลกทงบ่บัดนี้
เอาไปสาวหน่อยเอาบอลเลยเอาไป
ทุกคนออกมาจากตรงนั้นเลยค่ะ เจ๊ ขับมาเดี๋ยวจะบอก
เลือกไป
ขับมาเดี๋ยวจะมาจอด
ทีมเฮาเลือกไปยางในหมู่บ้านเนี่ยบัดนี้ ยางกลางทางนะแม่
ตรงนี้เสร็จแล้วปุ๊บโมโห เดินเข้าไปหามันเลย สู้ขึ้นมาเนี่ยไม่เป็นนัดมาบ่เป็นนัดสู้คือบ่เป็นนัดตัวสินะครับเอวมาเนี่ยมาสิแต่งหน้าให้สวยๆแต่งให้สวยๆนะ ว่าให้มันเลย
คนผัดแกมาแล้วแม่บอก
แล้วก็เข้าไปนั่งให้เขาแต่งหน้า เด็กๆขยับขยับให้เจมี่นั่งนะก็สู่ก็พากันแต่ง แต่อย่าเพิ่งแต่งหน้าจริงนะคือสะบัดแก้มแดงฉ่ำให้นาง ให้นางตลกหมดแล้ว
ต้องหยับได้ไหม
ตอนนี้ยังไม่ตลกใช่ไหม
ยายเอกว่าตอนนี้นั่งยังไม่ตลก
ทีมเสียงรถเขาไม่
เซ็กซี่บอก
ป้ายสาวน้อยอยู่ไหมพี่
อืม
ทำถึงการใช้วิไลศิลป์ถ่าย MV ครั้งเดียวแต่งหญิงตลอดชีพ
เบิ่ง เขาบ่แม่นของสิบดลจ้างเขาก็บ่มาเด้อ
พี่เล่ไม่ติดนะถ้าเจ๊ขับมาตั้งแต่นู่นน่ะเนี่ยโค้งเนี่ย
ตอนนี้แหละครับให้แกเข้าโค้งนี้เลยมานี่เลย
รีบมาเลยเด้อแม่
เจ๊ถอยมาไหม
ละ
เจ๊ไม่ถอย
8865นะตอนเย็น
โอ้ย
ถ้ารีบถ้ารีบถ้ารีบเจ๊ถ้ารีบ เฮ้ยเจ๊โคตรพุ่งว่ะ เหนื่อยไหมอย่างเงี้ยเหนื่อยไหม เออนี่ถ่ายง่ายเนาะเป็นนางเอกกี่ MV แล้วเนี่ยเราอะ
เป็นรีแรกแล้วมา
จริงเหรอ แล้วเจ๊ขับเจ๊ รอฟังหนูให้คำสั่งนะ เจ้าจะสตาร์ทรถไปจอดตรงนู้นนะ
ตามรถเลย
เดี๋ยวเจ๊สตาร์ทเองสตาร์ทมือ พี่เอฟเนียนเราไปอยู่ข้างหลังทางนู้นนะ
แดดบ่ สู้เด้อสู้เด้อ
พร้อมแล้วนะเล่ สตาร์ทเลยเจ๊สตาร์ทเจ๊เจ๊สตาร์ทเลยก่อนสตาร์ทมือเจ๊ เฮ้ยมันไม่ต้องสตาร์ทตีนเดี๋ยวนี้น่ะ
โอ้ย
รีบเลยรีบเลย
โอ้ย
นี่ไม่ได้จอดเลยจอดปิดกุญแจ ปิดลงเลยลงเลยลงไปวิน ลงไปดา ลงไปลงไป
ด่าเลย
ข้ามแอลข้ามแอล ชี้มันชี้หน้ามัน
แต่งงาน
เดินเข้าไปเดินเข้าไป
สีหน้าพร้อม
มาแล้วมานี่มาแต่งงานมามามา
ว่าสวย
นางนาง เต้ทำไปเต้
ครับดีพอ
ดีพอ
เจ๊เอาใหม่นะ รับกลางเจ๊เลย เจ๊เจ๊เอาใหม่เดี๋ยวเจ๊รับกลางนะ ตอนจอดนะนิดเดียว
แกเข้ามา
นิดเดียวค่ะเจ๊ ทับเอลดาใช่ลงไปแหละทับเอลแล้วก็ค่อยไปวีนแต่ถ้าว่า คือนัดก็เป็นนัด
ตรงนี้เนี่ยตรงนี้
ดูขึ้นไปชาแท้ นั่นแหละแล้วเขาก็จะบอกว่าเจ๊มาเดี๋ยวแต่งหน้าให้เป็นสตาร์ทรถเจ๊สตาร์ทรถมือเปิดสตาร์ทมือนะเจ๊นะ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ยังไม่บอก แป๊บนึงอ่ะเด็กถอยถอยช่วยแม่หน่อย เจ๊ถอย
คุณนะ
พอแล้วครับตอนนี้นะครับ
พอแล้วพอแล้ว
พอพอพอ
สตาร์ทก่อนฟัง action นะฟังหนูนะเดี๋ยวหนูบอก action นะเจ๊นะเจ๊ขึ้นรอเลย เจ๊ขึ้นรอเลยแป๊บนึงเจ๊อย่าเพิ่งไปหนูจะบอกไปนะ
3 2 1 and action
ไปเจ๊ทำหน้าบูดไว้ จอดดับเครื่อง
ชี้หน้าด่าเลย
ไปชี้หน้าเลย
ชี้หน้าด่า อุ้ยทานเหนือ
ชี้เลยชี้หน้าเออ
อุ้ย
ซ้ำใดกับซ้ำเก่าเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เจ๊เจ๊
ขอตอนที่หน้าด่าน
ขอชี้หน้าก่อน เจ๊มาเจ๊มาเจ๊ต้องชี้
อ่ะพี่น้องครับขอบคุณครับ